แล้วนานี่ปลูกกินหรือว่าปลูกขายครับ
ปลูก กินนะครับ
ปลูกกินมาได้
ครับ
แล้วไอ้มีอาชีพ หลักเนี่ยอย่าง
ทำนาทำสวนอย่างเงี้ยกะ
ทำนาทำสวน
แต่ก่อนนี่ทำงานก่อสร้างทำงานอะไรอย่างเงี้ยกะ
ครับ
ทำงานก่อสร้างก่อนอย่างก็แปลงเนาะ
อืม
ก็ได้อย่างเดียวอะ แต่เขาเนี่ยนานี่เขาเข้าไว้กินยังยังดีอยู่
ครับ แล้วก็ ฮิหาสตางค์อย่างไร
แบบอยู่แบบพื้นบ้านของธรรมดาเขาเนี่ยกะ แบบเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเงี้ยกะ
อ๋อ
ครับ เอาไปที่ไหนอย่างเขาอยู่ตามบ้านเขาเนี่ยเขาผมได้เสี่ยงการใช้จ่ายอย่างหนัก
อืม
เป็นผักเป็นอย่างเขาก็ได้เสาะกินได้อยู่
อืม
เป็นปลาเป็นอย่างนี้ก็ยังเสาะกินได้อยู่ครับ
อืม
เพราะว่าอย่างเขาไปรับจ้างเพิ่นได้ได้นักแต่แล้วบัดเหลียครับ
อืม แม่น
น้ำมันรถน้ำมันนั่นอย่างแหมน้ำมันรถเนาะ
อืม
กล้าใช้จ่ายเขาแหมได้ซื้อข้าวกินแหมลำบากเดียวเขาเนี่ยนาก็
อืม แม่น